แหมคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยไหมครับเนี่ย
พี่เชื่อรักแรกพบไหมครับ ที่เป็นแค่สบตาครั้งแรก ผมก็รู้เลยว่าคนเนี้ยแม่ของลูก
ป๊าดคือมันต้องขนาดนั้นเลย
แน่นอนครับพี่
ถ้างั้นบ้านหลังนี้นี่เหมาะเลยครับที่จะเป็นเรือนหอของน้องประตูหน้าต่างเนี่ยเปิดรับทรัพย์บันไดมั่นคงเชื่อมโยงพลังงานดีๆเข้าสู่ตัวบ้านแต่ถึงจะเป็นบ้านมือสองแต่สภาพข้างในนี่ยังก็มือหนึ่งเลยอยู่แล้วสบายสบายจีนจบการันตี
แจ่มเลยครับพี่ โห บ้านโคตรสวย อย่างเนี้ยป่ะพี่
ชอบไหมครับคุณลูกค้า
ชอบครับ
ที่ถ้าชอบเนี่ยชั้นสองนี่สวยกว่านี้อีกครับขอบอกอุ๊ยชิบหายแล้ว มาเลยเวลานี้สวยแล้วไงกู
เออพี่พี่ว่าไงนะคะ
อ๋อผมบอกว่าบ้านหลังนี้นี่สวยเหมือนคุณจิ๊บเลยนะครับ
จริงครับพี่ ถ้าไม่รู้มาก่อนอ่ะนึกว่านี่แม่งบ้านมือหนึ่งอะเนี่ย โคตรสวย
อืมตาถึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมเปอร์พี่รอแป๊บ
เออพี่พี่โอเคไหมคะ
โอเค สุดพิเศษครับสำหรับคู่รักทางเราเสนอแคมเปญลดราคาพิเศษให้เพียงแค่ทำเหมือนผมแบบเมื่อกี้
โหพี่ ใครจะไปทำได้วะ
ไม่เป็นไรครับผมมีตัวช่วยรอสักแป๊บ
เดี๋ยวพี่ฝ่าไปก่อนเอง
ถ้าพร้อมแล้ว ready go
ที่รัก ลุย
เกิดชาติหน้าฉันใด ยังไงก็ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่กันอีกนะ
ชาตินี้ก็รักกันได้ครับ ไม่ต้องรอชาติหน้า บอกลาทุกความกลัวแค่มาที่ BAM เพราะ BAM คัดสรรอสังหาริมทรัพย์รีโนเวททุกหลังด้วยความใส่ใจเสมือนคนในครอบครัวมาซื้ออยู่เอง หายกังวลเรื่องบ้านมือสองไม่ตรงปก หมดปัญหาน้ำรั่วซึม ฝ้าเพดานถล่ม
แบบนี้จบเลยที่รัก
คัดสรรคุ้มค่าเพื่อคุณบ้านที่ดินคอนโดจาก BAM เท่านั้น